เอาความงดงามของธรรมชาติมาให้ชมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เขาขึ้นจากดินมาค่ะ เป็นดอกเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีใบนะคะ ต้นชนิดนี้เขาเรียกว่าดอกดิน ขึ้นในป่าค่ะ อย่างนี้เองก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะเนี่ย ปกติแล้วไม่ค่อยได้เข้าป่าค่ะ วันนี้มาไล่ค่ะ เขาจะขึ้นตามป่ามีอยู่ทั่วไปค่ะ เป็นแถวคล้ายๆเห็ดเลยค่ะ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นค่ะ เพื่อนๆดูเลยนะคะ สวยงามแปลกตาค่ะ เขามีชื่อว่าดอกดินนะคะ ดอกดินค่ะ ขึ้นเป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้เลย นี่นะคะ สวยงาม น่าตื่นเต้นด้วย ไม่เห็นเห็ดแต่เห็นดอกดินก็ตื่นเต้นดีใจแล้วค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ให้เราได้ชื่นชมนะคะ ดูใกล้ๆนะคะเนี่ย ดูลำต้นเขา เขาจะขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นกระจุกอย่างนี้เลยค่ะ มีเป็นแถวยาวเฟื้อยไปทางนู้นเลยค่ะ เป็นทิวแถวไปทางนู้น เป็นพืชไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ พาไปชมทางนู้นทางด้านนู้น ออกจะรกเดินยากนิดนึง นี่นะคะ สวยไหม สวยไหม ชอบไหมคะ ธรรมชาติที่สร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้เราได้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดินยากมากเลย อย่างนี้ต้องข้ามเถาวัลย์ค่ะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีอีกฝูงหนึ่งค่ะ มียาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ไกลๆเห็นไหมคะ ดอกขาวๆ สีออกครีมครีมชมพูชมพูนิดนึงม่วงๆค่ะ บอกไม่ถูก เขาขึ้นหลายหลายชุดแล้วนะคะ ชุดที่เขาแก่ก็มีที่เขาที่เขาแห้งตายไปนะคะ เนี่ย จากข้ามพาไปดูทางนู้นดีกว่าอ้อมดีกว่าค่ะเพื่อนๆรกมากค่ะ ไปไม่ไหวแล้ว โอ้ย ติดหมวกติดหมวก นี่นะคะ ริมทาง โอ้โห ตรงนี้เป็นต้นหนามอ้อมมา สวยงามมากเลย จุดตรงนี้เป็นพื้นที่ของยายนี่เองนะคะ เป็นที่ดินสปกที่ พ่อมอบให้ค่ะ ก็ยังมีพื้นป่าแบบนี้นะคะ มีต้นไม้ให้ร่มเงา เราไม่ได้ถาง ทำไร่ทั้งหมดค่ะ ตรงนี้จะเป็นโขดหินค่ะ เป็นที่ชื้นเป็นป่าเป็นต้นไม้ใหญ่ยังอยู่ ช่วงเห็ด เห็ดอะไรเนาะ เห็ด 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 เห็ดปวกค่ะออก ตรงด้านนู้นที่เยนนี้ ซูมไปค่ะ ตรงนู้นก็จะมีเห็ดปวกออก จะไม่ถางออกค่ะ จะไว้ให้เป็นป่าอย่างนี้แล้วก็ไว้ชื่นชมธรรมชาติ ดอกดินนะคะ ตรงนี้ชอบมากเลยค่ะ มีหินด้วย นี่นะคะ มีหินด้วยค่ะ ดอกดินเขาก็จะขึ้นอย่างนี้ เป็นสีม่วงๆค่ะ ในร่มจะมองไม่เห็นสีนะคะ เป็นสี ออกม่วงค่ะ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ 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 ต้นที่เขาขึ้นก่อนเขาก็เหี่ยวเฉา แห้งตายไปแล้วนะคะ มีต้นใหม่ขึ้นมาสลับแทน ทางนู้นเลยค่ะ ยาวเป็นพืชเลยนะคะยายนี้ไม่เข้าไปค่ะ ยุงด้วย มีเถาวัลย์ด้วย เถาวัลย์จะเกาะหัวยายนี้เอา แบบนี้เขาเรียกดอกดินนะคะ ตรงนี้เป็น โพรงหินเป็นก้อนหินทับซ้อนกันอยู่ ก็จะมีอยู่ดอกดินค่ะ เขาจะขึ้นที่ชื้นนะคะ ขึ้นในหน้าฝน ตรงนี้ก็เป็นหินก้อนหิน ก้อนใหญ่ค่ะ มีดอกดินขึ้นเหมือนกัน ค่ะ เก็บธรรมชาติความสวยงามของ ป่า ของ สิ่งสวยงามที่เรา บางท่านไม่เคยเห็นนะคะ เอามาให้ชมค่ะ เดี๋ยว รอบหน้าก็จะมี สิ่งสวยงามมาให้ท่านผู้ชมชมใหม่นะคะ ค่ะ ขอสวัสดีนะคะทุกท่าน